สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกคนพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยายเงิงพี่น้อง อันนี้ก็เดือดคือกันนะพี่น้องเดือดแล้วเดือดอีก
กราบสวัสดีพี่น้อง
พอหยอกซื่อพี่น้อง
เก็บขี้หินพี่น้องเอ้ย
อันนี้เชื่อว่าเรื่องน้องอีพี่น้องเอ้ยยังบ่จบบ่สิ้น เอฟ ซีบางคนเพิ่นก็ว่าเลี้ยงลูกเขาไว้ผัดอยากดึงลูกเขาไว้เอื้อน้องเขาอยากมาเอาผัดบ่ให้อิหยังทำนองนี่แหละพี่น้อง
อืม อืมอืม
ให้แม่ยายเงิงอธิบายให้ฟังเด้อพี่น้องเฮาขี้คร้านเว้าเพราะว่าเว้าบางคนเบิ่งคลิปบ่จบแล้วก็แล่นมาคอมเมนต์หั้นนะเพียงแต่ว่าอยากเอาชนะนางลงดูหำลองขี้ไก่นวดเที่ยงแม่ดูแม่สิแคปรูปมาหนึ่งอันแน่มาพิมพ์
เด้อนายเงินสิเว้าอันนี้
อ่าให้ยายเงิงเว้าแน่พี่ลูกเออ
อืม อันนี้นะแม่มันมาป้าเมียนนำแล้ว
เออ อืม
แม่นไผมาเอากับบ่ให้ค่ะบ่แม่มันแม่มันยังไปหาเงินเดียวนี่
อืม
ถ้าแม่มันมาเอาจังสิให้พี่น้องเอ้ยบ่แม่นว่าสิห่วงเมียนได้นี่
อืม อืม
เอาเมื่อไผก็บ่มีครอบมีครัวจักคนน่ะเอาไปสิไปปาในไสอีกแล้วเสืออยากไปหาเงินเด้สิไปปามันอยู่ไส
อืม
อ่า
อันนี้ฟังจากปากยายเงิง
เออ เออ
แล้วก็ผู้บ่ฟังผู้สู้ซี่ก็มาฟังนำกันไปก่อนให้ยายเงิงเว้าไปก่อนพี่น้องจ๋า
ทางโลดพี่น้องเอ้ย
เอาเว้ายายเว้ามันจบคลิปอธิบายให้ฟังเยอะ
แม่มันมาผากมาพังว่าให้อยู่นำแต่มันไปหาเงินทางใดมันก็มาปะ เฮานี่เลี้ยงเมียนี่แหละถ้าแม่มัน แม่นไผมาเอาก็บ่เอาไปแล้วไผก็ แบบว่าไผก็หาเช้ากินค่ำไผมัน สิเอาไปหยัง อืม เออแต่ตนเองก็ยังสิบ่อยากกุ้มแบบว่าเขาก็บ่แม่นสิอยากเอาเมื่อเลยดอกเขาก็อยากเอาไป เอาเมื่อหลิ้นเอาไปเอามานี่ว่าซั่นซะพี่น้องเอ้ยเฮาไปอยากให้มันเซ็ง มันก็เซ็งแล้วแต่เด้ในครูเซ็งให้เลย มันจังได้ลงมาพี่ เขาเจ้าก็บ่แม่นว่าสิอยากเอาเมื่อเลยดอกพี่น้องเขาก็ได้ป้าลุงเขาก็ได้ เขาก็อยากเอาเมื่อลิ้นแล้วก็บัดมาก็จังอยากเอามา แม่นเขาสิอยากเอาเมื่อเลยดอกทางนี้ก็ จักห่วงบ่ห่วงก็บ่อยากให้เอาไปเอามาอยากให้มันเรียนหนังสือ ไปมาก็เสียเงินพี่น้องเอ้ยบ่แม่นสิใกล้ สองสามร้อยลักพู้นไปสองสามร้อยกิโลพู้น สิบอกแจ้งซะคันแม่มัน มาเอาซะมาแต่รับจ้างทำงานพ่อกับแม่มันเฮ็ดเรือนเฮ็ดชานแล้วน่ะมาเอาแหละ นายเงินก็บ่ว่าหยังเด้อ ตอนนี้ไผมาเอานายเงินก็บ่ให้ ของนายเงินเลี้ยงแต่ปีปลายพู้น แม่มันมาเองแหละเออ ชุดแรกแต่เขาพ่อแม่เขา เออส่วนเอื้อน้องน่ะบ่เกี่ยวเด้อไผมาเอาก็บ่ให้เอาไปหยัง ไผก็หาเช้ากินค่ำไผมัน ให้มันอยู่นี่บ่ดีบ่ ซาแม่มันมาพ่อมันมา เบิดเท่านั้นเอื้อน้องเอ้ยเบิดเท่านั้นความเว้า เว้าจ้าเว้าแจ้ง
เว้าง่ายเว้าได้แท้จบ
เออบัดตานี้
อยู่นี่ก็กินอิ่มนุ่งอุ่นเนาะ
คัน เออจักอิ่มบ่อิ่มจักอุ่นบ่อุ่นหักพ่อแม่เขาผากพังแนวนั้นแล้วก็ป้าเมียนอยู่นี้ แม่มันมามาเอาเฮากับสิห่วงหยัง
อืม
ก็เรื่องพ่อเรื่องแม่เขาอันนี้ก็เรื่องเอื้อยเรื่องน้องเอาเมื่อก็เขาอยากเอาเขาก็สิเอารถมาส่งเฮาเก่าแล้วบ่อยากให้มันไปมันมา
ของพ่อแม่เขาฝากไว้นำเฮาแหล้วเนาะ
อืม
ฮอดเวลาน่ะก็ไปเองดอกพี่น้องแต่ว่าเว้าก็บ่เข้าใจอื้อเพราะว่า
อืม อืม
เอื้อยน้องเขาอยากมาเอาก็ให้เขาสิมาดึงไว้หยังสิดึงไว้คือลูกเจ้าของอันความบ่เข้าใจนั่น
บ่แม่นดึงเมียนได้อันนี้แม่มันมาผากต่างหากได้
มันบ่เกี่ยวกับเรื่องอื่นได้พี่น้องเอ้ย
เออเอื้อยน้องไผอยาก เขาอยากมาเอาเขาก็อยากเอาเมื่อลิ้นซื่อๆ
ขี้ไก่นวดได้ขางกันน่ะจะเต็งขี้ไก่นวดน่ะ
อันนี้ติ
เต็งแล้วบ่จ้ะห่ะ
อ่าเออ มีแต่สิไปหาอาบน้ำโอ้โหโอ้ยมาขึ้นเฮิงปานใดเด้
นี่นี่ไก่ตัวนี้นี่ให้มันไปต้มโลดแม่ ตีมันแม่
เบิ่ง ไผไปสิหวงสิห่างหยังเอาไปเอามาแล้วไปอยู่สิบ่เป็นนักแสบหนังสือ
คือมันสิลงมานี่ก็ได้เสียงก่อนหมู่ได้พี่น้องเอ้ยของเขาเจ้าสิปิดแล้วเด้นี่แม่นปิดแล้วบ่
เออ
เฮาย้านว่าปิดแล้วเฮาได้ยินนั่น
ปิดห้องน้อยนะ
เออ ก่อนสิลงมาก็ปิดก่อนจักมื้อ ประมาณเข้าบางสี่ห้ามื้อเขาก็ปิดแล้ว
มันพามาขี่เฮิงปานใดอันนี้ฮะ เบิ่งเบิ่งเบิ่งเอาหยังมาถูมาถึก
อืม
โอ้ย
อันนี้เว้าให้ เอฟ ซี บ่เข้าใจฟังเนาะ
อืม เว้าให้เข้าใจบาดนี้ แม่นไผมาเอาก็บ่ได้ให้ของเขาก็อยู่ครอบครัวไผเฮือนมันหาเช้ากินค่ำ
อืมแม่นอยู่ค่ะ
แม่มันมาแล้วแม่มันเอา เมื่อเลี้ยงเมื่อเกลือแหละชุดแล้ว
อืมคือแล้วแต่
เออ
เดี๋ยวบ่ทันก็เอาไปบ่
มันบ่มาเอาแล้วก็ชุดแล้ว
อืม
ตามใจมันแหละ มันบ่มาเอาแล้วเป็นยังป้าแม่นั่นก็เด้อ แม่เฒ่าเฮาก็เลี้ยงอยู่นี้มันเป็นบ่าวไป แพ้วมันอยากไปหาเงินหาคำกันสุดแล้วแต่มันบาดนี้บักนี่ก็ได้
อืม อยากไปไสก็สุดแล้วแต่มัน
เออเป็นบ่าวหาเงินหาคำ มันก็
คำเว้าน่ะแบบถึกทึนแรงพี่น้องเว้าแล้วว่าดึงเมี้ยนส่ำลูกตัวเองไผสิไปดึงคนน่ะพี่น้องเอ้ยคันมันบ่อยากอยู่ดึงให้ตายมันก็บ่อยู่เด้อพี่น้องมันบ่แม่นงัวบ่แม่นควายบ่แม่นเป็ดบ่แม่นไก่สิมาขังเมี้ยน
อืม อืม
อีกอย่างเราก็เลี้ยงมันได้แต่พวกมันยังน้อยนี่แหละนี่
มัน อืม
มันใหญ่ส่ำหนึ่งมันไปเองมัน มันบ่อยู่คันใจมันบ่อยากอยู่นั่น
อืม
ต่อให้เจ้าอยากให้มันอยู่นำจนเจ้าตายมันก็บ่อยู่คันคนสิบ่อยากอยู่น่ะแต่ลูกในไส้ในพุงแท้ๆก็ยังบ่ได้อยู่เลี้ยง
อืม
ใหญ่มาเขาก็ไปเอาลูกเอาเมียเขาก็ไปอยู่นำลูกนำเมียเขาพู้น
อืม
คิดฮอดเขาก็มาจอบมาเยี่ยมเอา ลูกในไส้ในพุงตัวเองก็ดีอุ้มท้องมาเก้าเดือนสิบเดือนก็ดี
มันอยู่มันใหญ่มันก็ไปเองดอก
อืม
บ่หาไป
บ่หา
มาเอามาบอกดอก
เออบ่หาไผมาเอามาบอกดอก
มันเป็นบ่าวมาหักจะไปเองมัน
โอ้ย
คนน่ะ แต่ลูกในใส่ในพุ่งกับเขาบ่เห็นอยู่นำแต่เขาใหญ่เลย
ว้าย จ้างดีกว่า
เขาก็ไปคือกัน
ก็ยืนแล้วเนาะ
อืม
ก็ยืนบ่แม่นลูกในไส้ในพุง ฮอดมื้อเขาไปเองเขาก็ไปสู่ลูกหาเมียเขา
อืม
ก็ได้เลี้ยงได้อยู่แต่พวกมันยังน้อยนี่แหละ
โอ้ ลูกไผก็บ่เห็นอยู่นำพ่อนำแม่นะอันผู้ชายน่ะ
เออ
น้อยคน
สิว่าแต่ผู้ชายนะผู้หญิงก็คือกันนะแม่
อือ
เออ
น้อยคนนักเทื่อเพราะว่าเจ้าอยู่กับไผอยู่ผู้เดียวลูกเก้าลูกสิบก็ยังได้อยู่สองเฒ่าก็ยังมี
อืม
เขาไปเองเขาดอกบัดเขาใหญ่น่ะ
บ่จำเป็นต้องมีไผมาเอาบ่จำเป็นต้องบอกบ่จำเป็นต้องหยังอีกนะเขาไปเองเขาฮอดยามนะ
อืม อืม
ต่อให้เจ้าอยากดึงเจ้าอยากผูกว่าเขาก็บ่อยู่นำหัวเจ้าดอก
แม่นอยากเฮ็ดจั่งใดก็ตาม
โอ้ย เอ้ย
เขาใหญ่ล่ะ
ให้คิดจั่งซั้นเด้อพี่น้องเอ๋ยผู้บ่เข้าใจนะ
เขาก็มีสิทธิ์คือกัน
เขาก็มีสิทธิ์เขาก็มีชีวิตจิตใจของเขา
เขาก็มีสิทธิ์อยากหาเอาเงินหาคำคือกัน
โอ้ย
แม่นเราสิมาหวงมาห้ามอยู่นี่
อันที่คำเว้าว่าบ่ให้ไผน่ะก็คือแม่ใหญ่เงิงเว้าหั้นแหล้ว
บ่ได้ให้ไผก็บ่แม่มันมาเอาเฒ่ากอเฒ่างอเฒ่าขอก็ตาม
คันแม่นมายืนแม่นมาเอาแล้วอยากเอาไปทางใดก็เอาแล้วแต่
อืม
แม่นอยู่เอื้อยน้องก็
แต่น้องเขาก็เรือนไผชานมันอยู่คนละที่ละแดนน่ะ
โอ้ย
เขาก็อยากเอาเมือลิ้นซื่อๆหั้นแหล้วเขาเอาเมือเขาก็มาส่งของเก่าแล้วบ่อยากให้เมือให้มันเรียนให้มันเซ็งจักจักหวงเมี้ยนหยังแหละพี่น้องเอ้ยเทื่อมันใหญ่ก็พอมันเป็นตัวกอตัวขอแหน่
อืม
มันไปหันมานี่ก็พอมันเขียนเป็นอ่านออก
คันเมือพู้นผัด
ไคกว่ามันกึก
อืมมันก็ไคกว่ากูอยู่ดอก
อืม
อ่านออกเขียนเป็นก็ไคอยู่
อืมเพราะว่าอ่านเท่าอีสื่อตัวเองเขาอันนั้นจักอะไรเท่าอีเขาบอกว่าไปหันไปนี่ก็บ่จักคำฮอดบ่ได้เรียนน่ะอันนี้คะแน่เพราะมันอ่านออกมันเต้นขึ้นมาให้ไปได้มาไก่เพิ่นไปหาอาบน้ำก่อนบัดเออเขียนเป็นอ่านออกก็พอดอกบ่หวังว่าเป็นเจ้าเป็นนายดอก
อันนี้คือยกประเด็นมาจากอันมีคนถามแหละพี่น้องว่าถ้าเกิดว่าลูกชายยายเงิงกับลูกไผ่เลิกกันอีหลีหั้นนะเลิกกันแท้หั้นนะแล้วน้องอีสิเป็นจั่งใดหั้นนะ
อืม
คือเว้าโลดพี่น้องคือเว้านี่แหละบ่ได้หวงบ่ได้ห้ามอีก
อืม อืม
บ่ได้หวงบ่ได้ห้ามแต่ว่าก็คือเว้าโลดแหละ
อืม
แม่มันมาแล้วเอาเมือแล้วก็เอาเมือเขามาอยู่พร้อมเพรียงเฮียงหน้ากัน อันนี้เอาเมือก็ไปอยู่นำอั่นคนอื่นคือเก่า
อืม
อืมก็บ่แตกต่าง
จะเอาเมื่อแล้วผัดจากนี้อยากไปรับจ้างทำงานเด้แต่ผัดไปป้าคนอื่นเฮาปฏิอยากให้ป้าบ่ห้องเลี้ยงแต่ยังน้อยๆพู้น
อืม อืมคันสิเอาไปเฮ็ดจั่งซั้นแล้วสู้อยู่นำเราบ่ดีบ่
อืมเอาไปป้าไปว่างเมียนบ่อนอื่นของเก่าเฮาเลี้ยงแต่ได้ปีปลายพู้นคันแม่มันบ่มาเอาเฮาก็ให้มันอยู่นำเฮานี่แหละ
ฮอดเวลามันก็ไปเองคือเก่า
อืมมันอยู่นี่แหละมันเป็นบ่าวมันก็หาเอาเมียก็แต่งลูกแต่งเมียให้มันของเก่าหั่น
อืม
เขาบ่อยู่นำดอก
โอ้จักไผสิมาอยู่นำเด้ยายเอ้ย
อืม
ฮอดเวลาเขาก็ไปเอง
อืม
ซ้ำบ่นำมันสิอยู่ฮอดเอาลูกเอาเมียบ่พ่อแม่มันมามันก็เมือเบิดเท่านั้นแหละพี่น้องเอ
อื้
ยซุเจ้าก็เว้าก็ให้มันเข้าใจแหน่
ม แม่น
เว้าเข้าใจง่ายๆแหน่จ้า
อืม
หนึ่งสมองสองมือ
<laughs>
<laughs> ช่วยเข้าใจแหน่จ้าอย่าให้ต้องเว้าให้ฟังหลายหลายลบหลายต่าวหลายเมื่อยแหละพี่น้องบ่เว้าเด้อบัดนี้
เว้าสู่พังแหล้วเนาะ
เออเว้าสู่ฟังให้มันจบในคลิปนี้คลิปเดียวเนาะ
อืมแล้วพังให้มันชุดคลิป
ฟังให้สุดคลิปจั่งคอมเมนต์อย่าอย่าเพิ่งอยากคอมเมนต์เนาะพี่น้องอันนี้ฟังบ่จบคลิปก็ฟ้าวแต่อยากคอมเมนต์
อืม
บ่ได้ลบคลิปไปทางใดดอกพี่น้องเอ้ยลงแล้วก็ลงเลยให้ฟังไปให้มันสุดแล้วก็ให้เข้าใจก่อนจั่งเม้นเนาะบ่แม่นหาก็เริ่มเข้าไปฟังจิกๆๆๆแล่นเม้นแล้วจิกๆๆๆๆยังบ่ทันได้ฟังอิหยังเม้นล่ะเบิ่งให้สุดคลิปแล้วก็จั่งเม้นเนาะพี่น้องขอบคุณขอบคุณหลายๆที่เบิ่งที่ชมคลิปนี้ก็สิได้ลาเพียงส่ำนี้เด้อจ้า
สบายดีพี่น้องเข้าใจแล้วบ่บาดนี้บ่
เออบอกแจ้งแล้วเด้นี่แจ้งคักแล้วนะ
อืมอืม แจ้งแจ้ง
ยังบ่เข้าใจอยู่เด้บัดนี้
เออ
บ่เข้าใจก็บ่จักแนวสิว่าแหละ